มาถ่ายหมองหญ้าเกี่ยวออกให้เบิ่ง อันนี้เกี่ยวเอาครับผม มื้อนี้มื้อเช้าผมเอาเครื่องมาตัดเอา หญ้าเป็นหยังหลายอยู่แต่ว่ามันเป็นหญ้าล้ม มันยาวมันล้มมันนอนไงพี่น้อง ว่าเอาเครื่องตัดก็ตัดยากเลย หาตัดเอาแต่หม้องใดมันสั้นๆมันตั้ง แถวนี้ครับ เอาไปให้สี่ตัวห้าตัวอยู่บ้าน พอได้กิน ตอนแรกว่าสิบ่ถ่ายดอกคลิป พอดี มาเห็นหญ้านี่ก็เลย ถ่ายให้คุณหลวงพ่อเบิ่งจักหน่อยครับผม เพราะว่าถ้าให้ผม ผมก็ถ่ายโพสต์ลงไปแล้วล่ะ จักเพิ่นเห็นยังบุ เป็นหญ้าขนครับผมหญ้าขนหญ้า นี่มันสิเกิดนี่ เกิดนำทางครับผม พูนไปพุ่นล่ะผมก็ตัดเอา ตัดไปแล้วรอบนึงครับผมเนี่ย แต่ของอันนี้อยู่ อยู่ฝั่งของเขาเจ้าเด้อครับผม ตรงนี้ นี่ หญ้าใบขนครับผม คือคุณหลวงพ่อว่า แต่ว่าผมมาวันเสาร์นี่ ที่คุยกับคุณหลวงพ่อเนาะก็ว่า ต้นมันสิส่ำไม้ตะเกียบ ที่จริงมันบ่ส่ำหรอกครับมันต้นน้อยกว่าไม้ตะเกียบผม นี่ลำมัน ทำว่าไงผม แต่ก็ปลูกคือกันครับผมตัดปลูกคือกันคุณหลวงพ่อว่าน่ะตัดเป็นป่องป่อง เขาสิเขาสิแตกรากกระป๋องมันครับผมนี่เห็นบ่มีรากเขา เกี่ยวรากครับผม ถ้าแห้งปล่อยไว้แห้งยาวครับผม ยาวแล้วมันคานไปกับดินแล้วก็สิ รากแทงลงดินแล้วก็แตกแตกยอดขึ้นมาใหม่ แตกยอดตั้งขึ้นมาทีอีกรอบหนึ่ง ที่นี่ก็สินา ที่จริงปลูกหญ้านี่ก็ดีกันครับผมนี่ ปลูกหญ้านี่ มันขยายพันธุ์ได้ง่าย เพราะว่าอย่างที่นี่ผมบ่ได้ปลูกพี่น้องไถจน แถวนี้ นำทางไถจน ไถเมื่อมันขึ้นพอปลูก ขึ้นไปไกล เป็นหญ้าขนครับผม หญ้าขนแต่ว่า มันจะมีกลิ่นจักหน่อยกลิ่นเขียวหอมๆจักหน่อย บางคนก็สิว่าขิวพุ่นล่ะ ใบเขาสิเป็นขนจัก แต่ถ้าถามผมว่าเป็น แม่นหญ้าอิหยังผมบ่รู้จักชื่อครับผม บ่รู้จักชื่อเลยนี่ ก็เกี่ยวซุปีครับผมแถวนี้ล่ะ มันสิขึ้น มันสิขึ้นเป็นกอเห็นบ่นี่ แตก แตกกอ ข้านข้านมานี่แตกรากหมดดินปึ๊บนี่ เต็มนี่เลยล่ะ แล้วถ้าปล่อยให้แก่ก็มีมีเม็ดคือกันครับผม ออกดอกออกเมล็ดคือกัน มีหลายอยู่ครับ พูดไปฮอดพุ่นฮอดรถ แท็กพุ่นน่ะ จักเอิ้นหญ้าหยังพี่น้อง หญ้างัว <laughs> มีคนมีหลายคนอยู่ในเพิ่นเขามาเอา เพิ่นเขามาตามไปปลูกคือกัน ยาวครับผมถ้าปล่อยไว้อยู่ยาว เขาสิคั่นคั่นไว้แบบยาวๆเลย นี่ ก็ทนแล้งนำพี่น้อง งานทนแล้ง ครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับที่เข้ามาเบิ่ง ถ้าเคยรู้ชื่อคอมเมนต์มาบอกแหน่ เอิ้นหญ้าหยังบุนี่ แถวๆอยู่ ข้างๆโรงเรียนน้องไอดีก็มีกันครับผม แต่ว่าต้นใหญ่กว่านี้หน่อย หรือว่าเขาใส่ปุ๋ยก็บ่จักพี่น้อง ถ้าเขาใส่ปุ๋ยมันอาจจะ ต้นงามต้นใหญ่เนาะ ครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ